การสลายนิ่วในถุงน้ำดีนะครับ การสลายสลายนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยที่ไม่ต้องผ่าตัดเนี่ยมันจะมีอยู่ วิธีที่ใช้ได้ดีอยู่สองวิธีนะครับ วิธีหนึ่งก็คือการ ไปฝังเข็มนะครับ โดยการใช้ วิธีการฝังเข็มของหมอจีนเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการลดปวด แล้วก็สลายนิ่วได้นะครับ แล้วก็ได้ผลไวด้วย อีกวิธีหนึ่งก็คือการ ใช้ เห็ดหลินจือสกัด ทาน เช้าเย็นนะครับแรกๆอาจจะทานเช้า หนึ่งแคปซูลเย็นหนึ่งแคปซูลนะให้ร่างกายปรับได้ แล้วก็ค่อยเพิ่มเป็นเช้าสองแคปซูลเย็นสองแคปซูลเป็นต้นนะครับหรืออาจจะมากกว่านี้เป็นเช้าสามแคปซูล เย็นสามแคปซูลนะครับก็คือค่อยๆเพิ่มปริมาณขึ้นไป ให้ร่างกายรับได้นะครับ ซึ่งเห็ดหลินจือที่มีคุณภาพก็มีอยู่ หลายยี่ห้อนะครับ นี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับ ที่ มีคุณภาพดีนะครับ มีอย.มี เลขทะเบียนยานะครับ อันนี้ผมเอามาให้ดูนะ เผื่อใครมีปัญหาตรงเรื่องของการ การปวดจาก นิ่วในถุงน้ำดีก็สามารถที่จะขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ